สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอัปเดตข่าวสารท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ และแล้วเมื่อคืนนะครับแฟนตราไก่ก็ดีใจอย่างมากนะหลังจากที่สเปอร์นั้นเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ดทีมจากลีกรองแชมเปี้ยนชิพได้ตามที่คาดนะครับเข้าลุ้นแชมป์รายการของลีกคัพ อังกฤษสมัยที่ 5 นะครับในการเข้ารอบชิงชนะเลิศครั้งที่ 9 ฟุตบอลคาราบาวคัพอังกฤษฤดูกาล 2020 ถึง 2021 รอบรองชนะเลิศวันอังคารที่ 5 มกราคม 2564 เป็นเกมระหว่างไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ด ทีมจากลีกรองของเดอะแชมเปี้ยนชิพ สำหรับประตูที่ 1 ครับในนาทีที่ 12 เจ้าบ้านสเปอร์ขึ้นนำ1-0 จากจังหวะที่เซอร์คิโอ เรกิรอนเปิดบอลจากฝั่งซ้ายเข้ามากรอบหน้าเขตโทษให้กับมุซาซิซิโก้ตั้งศีรษะโหม่งคนเดียวเบียดเสาเข้าประตู ในนาทีที่ 70 ครับเจ้าบ้านสเปอร์หนีห่างไปเป็น2-0 จากจังหวะโต้กลับเร็วของตองกี้เอ็มดัมเบเล่แทงบอลทะลุช่องให้กับซอนเฮืองมินรับบอลลากเดี่ยวเข้าไปยิงในกรอบเขตโทษสวนตัวดาบิดรายาเข้าประตูไป ช่วงเวลาที่เหลือครับไม่มีประตูเพิ่มจบเกม 90 นาทีท็อตแนมฮอตสเปอร์เปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดด้วยสกอร์2-0 ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศคาราบาวคัพซึ่งจะต้องไปรอผู้ที่ชนะระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่จะแข่งขันในคืนวันพุธนี้ สำหรับข่าวต่อไปครับสเปอร์สั่งปรับเงิน 3 แข้งแหกกฎล็อกดาวน์ท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับจัดการเชือดไก่ให้ลิงดูด้วยการสั่งปรับเงิน เอริก ลาเมล่า โจวานนี่ โลเซลโซ และก็เซอร์คิโอ เรกิลอน หลังจาก 3 นักเตะนี้แหกกฎล็อกดาวน์จัดงานปาร์ตี้ทั้งๆที่เกิดเหตุไวรัสโควิด -19 กลายพันธุ์กำลังระบาดอย่างหนักในเมืองผู้ดี นักเตะทั้ง 3 คนอยู่ร่วมปาร์ตี้คริสต์มาสที่บ้านของโลเซลโซ โดยงานนี้ยังมีมานูเอล ลาซินีกองกลางสตาร์ดังจากขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดและก็บรรดาสมาชิกของแต่ละครอบครัวซึ่งการกระทำดังกล่าวถือเป็นการแหกกฎของรัฐบาลนี่ห้ามไม่ให้การชุมนุมพร้อมกันเพราะอาจจะทำให้เกิดการแพร่กระจายของเชื้อไวรัสมรณะมากยิ่งขึ้น สำหรับการกระทำดังกล่าวสเปอร์ได้ตัดสินใจลงโทษ 3 นักเตะด้วยการปรับเงินแต่เรื่องยังไม่จบแค่นั้นเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการติดต่อไปยังทัพไก่เดือยทองและก็เวสต์แฮมเพื่อให้ ทำการชี้แจงเกี่ยวกับการกระทำของนักเตะในสโมสรของพวกเขา แถลงการของสเปอร์ระบุว่านี่คือเป็นเรื่องที่น่าผิดหวังมากกับนักเตะของสโมสรทำเรื่องที่ไม่เหมาะสมแบบนี้เราผิดหวังมากๆและขอประณามอย่างรุนแรงสำหรับภาพที่เกิดให้เห็นว่ามีนักเตะของเขาและก็ครอบครัวและเพื่อนๆของพวกเขาอยู่ที่งานคริสต์มาส โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรารู้ว่าการเสียสละอย่างมากจากทุกๆคนในประเทศที่ต้องพยายามใช้ชีวิตอย่างปลอดภัยในช่วงเทศกาลนี้กฎมีความชัดเจนไม่มีข้อยกเว้นเราจะต้องย้ำเตือนนักเตะและสตาฟในเรื่องนี้ถึงระเบียบต่างๆพวกเขาต้องรับผิดชอบและเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเรื่องนี้นะครับเราจะจัดการภายในแถลงการฉบับเดิมนี่คือสิ่งที่ระบุไว้นะฮะ สำหรับข่าวต่อไปครับโชเซ่ มูรินโญ่แฮปปี้ไก่เข้าชิงคาราบาวครับลุ้นแชมป์แรกในรอบ 13 ปีชี้ยังมีเวลาขอโฟกัสเรื่องถ้วยอื่น โชเซ่ มูรินโญ่ผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอตสเปอร์กล่าวภายหลังที่ลูกทีมนั้นสามารถเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด2-0 ในฟุตบอลคาราบาวคัพรอบรองชนะเลิศเมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งก็ผ่านเข้าไปลุ้นแชมป์แรกในสโมสรในรอบ 13 ปีนับตั้งแต่คว้าแชมป์ถ้วยนี้เมื่อปี 2008 แน่นอนว่าตนรู้สึกดีใจมากๆเพราะชัยชนะนี้พาทีมเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศหลังจากนี้ต้องรอไปอีก 3 เดือนกว่าจะได้เตะนัดชิงเนื่องจากทางลีกฟุตบอลอังกฤษนะครับต้องการยืดเวลาออกไปเพื่อว่าสถานการณ์ของโรคระบาดโควิด -19 นั้นคลี่คลายลงจะทำให้แฟนบอลเข้าชมเกมในนัดนี้ได้มากมูรินโญ่ยังได้กล่าวต่ออีกว่าเมื่อถึงนัดชิงในวันที่ 15 เมษายนถึงตอนนั้นหวังว่าจะเปิดให้แฟนบอลเข้าสนามได้ส่วนสเปอร์เมื่อได้ชิงแล้วก็ต้องพักไปก่อนและมุ่งมั่นสมาธิกับเกมถ้วยอื่นที่จะตามมาตอนนี้สเปอร์ยังมีถ้วยให้เล่นอีกหลายรายการและก็ยังลุ้นแชมป์ด้วยนะครับทั้ง AFA ครับพรีเมียร์ลีกและก็ยูโรปาลีกเพราะฉะนั้นลืมรอบคาราบาวครับไปก่อนในเวลานี้ถึงเดือนเมษายนค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง สำหรับเกมเตะกับเบรนท์ฟอร์ดนั้นมูรินโญ่ยังได้กล่าวว่าภาพรวมนั้นดีมากๆอาจจะเล่นได้ไม่ค่อยดีมากนักสะดุดไปบ้างแต่ก็ยังถือว่าเอาอยู่เบรนท์ฟอร์ดยิงประตูแต่ก็มีลูกล้ำหน้าชัดเจนต้องชมจังหวะของดาวินสันซานเชสที่เล่นได้ฉลาดถึงจะโดนกดดันจากฝั่งขวาของสนามแต่ก็ไม่ผลีผลามเข้าทำฟาวล์ สำหรับข่าวต่อไปครับเอริกไดเออร์กองหลังท็อตแนมฮอตสเปอร์เผยว่าทุกคนในทีมมีความสุขกับการเข้าชิงชนะเลิศแต่ไม่ลืมกล่าวชมคู่แข่งทำให้เจองานหนักมากๆไก่ได้ทองเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดนะครับตามที่ได้กล่าวไป ซึ่งเขาก็ได้พูดว่าเรามีความสุขมากๆที่เข้ารอบชิงชนะเลิศหลังเกมนี้มันเป็นเกมที่ยากมากๆที่ดวลกับทีมที่ดีมากๆเบรนท์ฟอร์ดเก่งมากๆเท่ากับบรรดาทีมในพรีเมียร์ลีกเลยทุกๆเกมเป็นเกมที่ยากต้องยกเครดิตให้กับเบรนท์ฟอร์ดพวกเขาเป็นทีมที่จัดการได้ดีมากๆเรารู้ว่าเราทำได้ถูกต้องเรามีสภาพจิตใจแห่งผู้ชนะผมรู้สึกว่ามันล้ำหน้าทันทีนี่คือคำกล่าวของประตูของเบรนท์ฟอร์ด แต่ผมไม่รู้ว่ามันใกล้เคียงแค่ไหนถ้าเทคโนโลยีถูกต้องจากนั้นคงไม่ต้องพูดอะไรเกี่ยวกับมันเราพยายามต่อสู้ในทุกๆรายการนี่คือโอกาสแรกในการเข้ารอบชิงชนะเลิศของเราและเราทำมันได้ ครับผมนี่ก็คือการอัปเดตข่าวสารของ Tottenham Hotspur นะครับในเช้านี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับสวัสดีครับ